โอเคนะครับ ตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับผมถอนเงินไปเพียงแค่ 1 นาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับ200 บาทที่ได้รับมาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่ 2 ธันวาคม 65 นะครับเวลาก็ 16:18 นาทีนะครับถอนไปเพียง 1 นาทีเท่านั้นนะทุกคนได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับวันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำแล้วก็อัปเดตนะครับสำหรับช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับในคลิปนี้ก็จะทำการถอนเงินให้ดูด้วยนั่นเองนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเงินฟรีฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับโอเคนะครับสำหรับแอปที่ผมจะมาอัปเดตแล้วก็แนะนำในเรื่องของการถอนเงินวันนี้นะครับผมมีชื่อว่า GO DAILY นะครับสำหรับแอป GO DAILY เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งแอปในการทำเงินฟรี True Money Wallet ได้แบบโดยตรงเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยใช้งานก็ลองดาวน์โหลดใช้งานกันดูได้นะครับดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับที่ Google Play Store บนมือถือ Android เท่านั้นนะครับสำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดนะครับผมถ้าไม่อยากดาวน์โหลดแอปผ่านลิงก์แนะนำของผมนะครับก็เข้ามาที่ Google Play Store เขียนชื่อคำว่า GO DAILY ได้เลยนะครับผมกดติดตั้งลงในเครื่องของเราได้เลยวิธีการสมัครนะครับผมนำคลิปสอนวิธีการสมัครไว้ให้ด้านล่างคลิปนี้แล้วนะครับไปดูวิธีการสมัครได้นะว่าต้องสมัครแบบไหนอย่างไรสำหรับแอป GO DAILY นะครับไปดูวิธีการสมัครได้เลยนะครับโอเคนะครับพอเราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนวิธีการใช้งานต่อไปกันเลยนะครับว่าต้องทำแบบไหนอย่างไรนะครับสำหรับคนไหนที่เคยใช้งานอยู่แล้วนะครับก็น่าจะพอรู้วิธีการทำเงินจากแอป GO DAILY นะครับว่าต้องทำอย่างไร ในส่วนของเมนูนะครับมีทั้งหมดนะครับ5เมนูด้านล่างนะครับเดี๋ยวในคลิปนี้ผมจะทำการถอนเงินอันดับแรกเลยนะครับการถอนเงินนะครับก็กดมาที่เมนูที่ 4 ด้านล่างนะครับกดเข้ามานะการถอนเงินนะครับให้เราดูที่คะแนนของเราด้านบนนะครับว่าเรามีกี่คะแนนนะครับผมตรงนี้นะครับในส่วนของคะแนนเนี่ยมันก็จะคำนวณเป็นค่าเงินบาทให้เราดูว่าคะแนนที่เรามีอยู่เนี่ยเป็นเงินกี่บาทนะครับเราก็กดเข้าไปตรงลูกศรตรงนี้เลยนะครับก็เห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับที่คอมเมนต์สอบถามเข้ามาว่าทำไมถึงถอนเงินไม่ได้นะครับผมถอนเงินไม่ได้นะครับซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำนะครับสำหรับคนที่สมัครครั้งแรกนะครั้งแรกๆเลยนะครับในการสมัครนะครับมันจะมีการทดลองถอนเงินเป็นรางวัลโบนัสพิเศษ1บาทนะครับเมื่อเราติดตั้งแล้วเราสามารถถอนได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้คะแนนนะครับ2นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของยอดเงิน10บาทนะครับ50บาทแล้วก็100บาทในการถอนเงินขั้นต่ำซึ่งการถอนเงินขั้นต่ำของแอป GO DAILY เนี่ยมันจะมีเงื่อนไขในการถอนเงินด้านล่างให้เราดูว่าเราจะต้องทำเงื่อนไขอะไรนะครับถ้ามันแจ้งให้เราเข้าไปทำเงื่อนไขตรงนั้นก่อนแต่ถ้าเรา กดถอนแล้วมันไม่ได้แจ้งอะไรนะครับเราก็สามารถถอนได้เลยนะครับผมอย่างเช่นตัวอย่างของผมเนี่ยมันขึ้น200 500 แล้วก็ 1,000 ซึ่งตรงนี้เนี่ยไม่มีเงื่อนไขนะครับเพราะว่าผมถอนมาครบแล้วนะครับในส่วนของขั้นต่ำ200 บาทนะครับมีคะแนนครบก็แลกได้เลยนะครับผมไม่ต้องเชิญเพื่อนไม่ต้องทำเงื่อนไขอะไรทั้งสิ้นนะครับกดแลกได้ไม่จำกัดจำนวนครั้งในการแลกเงิน200 บาท500 บาท 1,000 บาทตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับผมก็จะถอนที่200 บาทนะครับผมกดเข้าไป แล้วก็เลือกช่องทางเป็น True Money Wallet กดถอนนะครับจากนั้นเนี่ยให้เราใส่เบอร์ของ True Money Wallet ลงไปด้านบนตรงนี้นะครับผมแล้วก็กดยืนยัน ตรงนี้จะเป็นการตรวจสอบหมายเลข True Money Wallet ของเราอีกรอบหนึ่งนะครับเพื่อที่จะไม่ให้มันผิดนะครับผมแล้วเราก็กดยืนยันการแลกรับด้านล่างได้เลยสำหรับการถอนเงินนะครับของแอป GO DAILY นะครับผมตรงนี้เราได้แลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับการแลกรับรางวัลสำเร็จนะครับจะมาถึงภายใน0วันทำการนะครับก็คือเงินจะเข้าภายในวันนี้แน่นอนนะครับไม่น่าจะไม่เกิน10นาทีจากที่ผมเคยแลกมาสำหรับใครที่แลกไปนะครับภายใน10นาทีครึ่งชั่วโมง1วันเงินยังไม่เข้าก็ให้เรารอจนครบ7วันนะครับเพราะว่าแอปนี้การจ่ายเงินไม่เคยเกิน7วันนะครับเงินเข้าแน่นอนนะครับโอเคนะครับตรงนี้เราได้ทำการแลกไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมในวันที่2เดือน12นะครับเวลา 16:17 น.นะครับตอนนี้ก็มีการแจ้งเตือนนะครับในส่วนของการรับเงินเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะครับถอนไปไม่ถึง3นาทีด้วยซ้ำเงินเข้ามาแล้วนะครับดู16 17นะเวลาเงินถอนนะครับตรงนี้ก็เป็นการแจ้งเตือนนะครับเงินที่เราถอนไปเมื่อกี้นะครับ200 บาทก็เข้ามาเมื่อกี้เลยขณะนี้นะครับผมเดี๋ยวเปิดใน True Money Wallet ให้ดูนะครับโอเคนะครับตรงนี้ก็เป็นยอดเงินนะครับที่ได้รับมาล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับผมถอนเงินไปเพียงแค่1นาทีนะครับเงินเข้าที่ True Money Wallet เลยนะครับ200 บาทที่ได้รับมาล่าสุดนะครับเมื่อวันที่2ธันวาคม65นะครับเวลาก็ 16:18 น.นะครับถอนไปเพียง1นาทีเท่านั้นนะทุกคนได้รับเงินจริงแน่นอนนะครับโอเคนะครับสำหรับแอป GO DAILY เนี่ยก็ยังจ่ายเงินปกติเหมือนเดิมนะครับรอบนี้จ่ายเงินเร็วมากๆนะครับเพียงแค่1นาทีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนในส่วนของการทำรายได้นะครับจากแอป GO DAILY กันนะครับว่าต้องทำอย่างไรนะครับเพราะว่าบางคนยังเป็นมือใหม่ยังไม่เข้าใจในเรื่องของการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับและก็อีกหลายๆคนนะครับที่ยังสงสัยว่าแอปนี้เนี่ยได้เงินจริงหรือเปล่าเห็นหลายคอมเมนต์เหมือนกันสอบถามเข้ามาว่าจ่ายเงินจริงหรือว่าได้เงินจริงหรือเปล่านะครับก็ตามหลักฐานที่ผมได้ทำการถอนเงินให้ดูเลยนะครับว่าแอปนี้ได้จริงแน่นอนนะครับเล่นฟรีสมัครฟรีไม่เสียเงินแน่นอนนะครับในส่วนของแอป GO DAILY นะครับผมก็จะเป็นรูปแบบนะครับในส่วนของการเก็บสะสมคะแนนนะครับเพื่อที่จะใช้ในการแลกเปลี่ยนเป็นเงินฟรี True Money Wallet สำหรับวิธีการหาคะแนนนะครับผม1เลยคือการอ่านข่าวนะครับดูข่าวทั่วไป2นะครับผมคือการดูคลิปวิดีโอสำหรับคลิปวิดีโอนะครับในแอป GO DAILY เนี่ยก็นำมาจาก YouTube ทั้งหมดนะครับ3เป็นคลิปวิดีโอสั้นนะครับผม4เป็นในเรื่องของการทำภารกิจต่างๆในแอป5เป็นในส่วนของการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับผมในส่วนของการดูข่าวนะครับก็กดที่เมนูที่1เลยเราก็เลือกข่าวใดข่าวหนึ่งกดเข้ามานะครับพอเรากดเข้ามาแล้วนะครับสังเกตด้านล่างขวามือตรงนี้จะเป็นตัวนับคะแนนจากการอ่านข่าวนะครับเราก็แค่เลื่อนนะครับผมเลื่อนแค่นี้เลยพอเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญแล้วเราก็กดรับนะครับนี่ครับคะแนนก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ577คะแนนซึ่งคะแนนตรงนี้เนี่ยเราสามารถรับได้เรื่อยๆเมื่อเราอ่านข่าวนะครับอ่านไปเรื่อยๆหรือว่าเราจะเปลี่ยนข่าวใหม่ก็ได้เหมือนกันนะครับผมต่อมานะครับผมในส่วนของเมนูที่2เป็นในเรื่องของการดูคลิปวิดีโอนะครับซึ่งคลิปวิดีโอเนี่ยก็เป็นคลิปที่มาจาก YouTube นะครับผมดูตรงนี้ YouTube 1 เดือนที่แล้วที่ทางช่อง YouTube ของเจ้าของคลิปนี้เขาได้ลงไว้ในส่วนของ YouTube 1 เดือนที่แล้วนั่นเองนะครับวิธีการดูแล้วก็กดเข้าไป พอเรากดเข้ามาแล้วนะครับผมในส่วนของคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆปกตินะครับผมเห็นไหมมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆปกติเลยนะครับตามความยาวของคลิปวิดีโอที่เขาได้ลงไว้นะครับวิธีการรับคะแนนนะครับผมสังเกตด้านล่างขวามือนะครับจะเป็นตัวนับคะแนนก็คือวงกลมเหรียญทองเนี่ยมันจะมีขีดสีส้มใช่ไหมครับเมื่อมันวิ่งไปเรื่อยตามคลิปวิดีโอเนี่ยมันก็จะเล่นไปเรื่อยๆนะครับผมประมาณนี้นะไม่ยากนะครับผมเราจะต้องรอกดรับคะแนนนะครับเมื่อมันเปลี่ยนเป็นกล่องของขวัญนะครับเราก็กดรับคะแนนแบบนี้เลยนะครับซึ่งแต่ละคนเนี่ยจะได้รับคะแนนไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นการสุ่มคะแนนนะครับเราสามารถกดบวกนะครับกดกากบาทปิดไปได้เลยนะครับหรือว่าจะกดรับเพิ่มอีก500คะแนนก็ได้นะครับผมนี่คือการดูคลิปวิดีโอย้อนกลับมานะครับเมนูที่3นะครับก็จะเป็นการดูคลิปวิดีโอสั้นนะครับผมเราสามารถกดเข้าไปดูคลิปวิดีโอสั้นตรงนี้ได้คล้ายๆกับ TikTok นะครับเราสามารถรับคะแนนได้เหมือนกันนะครับเหมือนกับการดูคลิปวิดีโอเมื่อกี้เลยนะครับผมอันนี้แต่ว่ามันเป็นคลิปวิดีโอสั้นนั่นเองนะครับก็ให้เรากดดูนะครับประมาณนี้ปัดขึ้นเพื่อที่จะเปลี่ยนคลิปก็ได้นะครับประมาณนี้เลยนะต่อมานะครับผมก็จะเป็นในส่วนของเมนูที่4นะครับในหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของการถอนเงิน แล้วก็การทำแบบสอบถามการเล่นเกมต่างๆนะครับการแนะนำเพื่อนนะครับผมสำหรับช่องทางการแนะนำเพื่อนตรงนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับความสามารถของแต่ละบุคคลเหมือนกันนะครับว่าคุณเนี่ยจะแนะนำหรือว่าไม่แนะนำนะครับซึ่งการแนะนำเพื่อนตรงนี้นะครับผมก็มันไม่ได้บังคับเนาะทางแอปไม่ได้บังคับแต่ถ้าเราอยากมีรายได้นะครับเพิ่มเติมเราจะต้องไปแนะนำเพื่อนด้วยการแนะนำเพื่อนเป็นช่องทางที่ได้เงินเร็วได้เงินเยอะที่สุดแล้วนะครับสำหรับหลายๆคนที่สอบถามเข้ามานะครับว่ารายได้ที่ขึ้นตรงนี้เราสามารถกดถอนเงินตรงนี้ได้ไหมนะครับสำหรับรายได้ตรงนี้มันเป็นรายได้รวมทั้งหมดที่เราแนะนำเพื่อนไปนะครับเราจะได้รับรายได้ทั้งหมดมันก็จะขึ้นโชว์ตามนี้ซึ่งเราได้มาแล้วแล้วเราก็ถอนเงินออกไปแล้วนะครับผมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมถึงถอนไม่ได้นะครับพอเรากดถอนมันก็จะเด้งเข้ามาหน้าถอนเงินปกติยอดเงินก็จะมีเท่าเดิมนะครับสำหรับการแนะนำเพื่อนนะครับผมกดเชิญเพื่อนเพื่อรับรางวัลนะครับเราสามารถแชร์ผ่านช่องทางต่างๆที่ทางแอปแนะนำได้เลยไม่ว่าจะเป็น Line Messenger Facebook หรือว่าเป็นการแชร์ลิงก์นะครับผมประมาณนี้สำหรับวิธีการดูรายได้ของเรานะครับช่องทางหลักๆเลยที่อยากจะให้ดูนะครับก็คือดูตรงนี้อันนี้คือรายได้หลักของเรานะครับไม่ว่าจะแนะนำหรือว่าเล่นเกมเนี่ยมันก็จะขึ้นตรงนี้นะครับผมให้เราดูตรงนี้เป็นหลักนะครับอย่าดูตรงการแนะนำเพื่อนเนาะตรงการแนะนำเพื่อนเนี่ยจะเป็นรายได้สะสมจากการแนะนำเพื่อนที่เราได้รับมานะครับต่อมานะครับหัวข้อศูนย์ภารกิจและก็ภารกิจเหรียญการเช็คอินนะครับภารกิจรายวันนะครับเราสามารถเข้ามาทำได้เลยสำหรับภารกิจตรงนี้ทำได้ทุกวันนั่นเองนะครับประมาณนี้สำหรับภารกิจเหรียญนะครับตรงนี้จะเป็นการติดตั้งหรือว่าดาวน์โหลดแอปต่างๆลงในเครื่องของเราเพื่อที่จะทำภารกิจนั่นเองตรงนี้ก็อยู่ที่เรานะครับว่าเราจะติดตั้งหรือว่าไม่ติดตั้งแอปต่างๆตรงนี้นะครับเมนูที่ 5นะครับผมเมนูสุดท้ายนะครับในหน้านี้ก็จะมีในเรื่องของขวัญอินไว้วงล้อนะครับเล่นเกมแล้วก็เพิ่มภารกิจรวมไปถึงโค้ดอั่งเปาสำหรับโค้ดอั่งเปาตรงนี้เนี่ยผมจะต้องรับจากแอดมินเท่านั้นนะครับผมไม่สามารถสร้างโค้ดอั่งเปาเองได้ นะครับผมก็เห็นหลายคอมเมนต์อยู่นะครับว่าทำไมแจกน้อยจังนะครับซึ่งผมไม่สามารถกำหนดได้เพราะว่าผมไม่ได้สร้างโค้ดอั่งเปาเองนะครับสำหรับการเล่นเกมตรงรูปจอยเกมเนี่ยเราก็สามารถเข้ามาเล่นกันได้นะครับผมสำหรับเกมตรงนี้นะครับลองเล่นดูนะก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการใช้งานแล้วก็การถอนเงินการอัปเดตการถอนล่าสุดนะครับว่าแอป GO DAILY เนี่ยยังจ่ายเงินปกติหรือเปล่านะครับก็ตามที่ผมได้ถอนเงินให้ดูเลยนะครับ1นาทีเงินเข้าเลยนะฝากเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนของช่องทางการทำเงินฟรี True Money Wallet นะครับเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสวัสดีครับ